ไอ้แพนเตอร์ มึงจะกัดทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะ นี่กล่องแซนด์วิช มันกัดเม็ดทานตะวัน โอ้ย ทำอย่างนี้ไม่ได้ ทำไมมันเป็นแมวดื้อ มันเอามือปัดแก้วน้ำตกแตกมันกัดลังนั่งมันกัดลังนี่ ซื้อขนมซื้อแคบหมูมาไว้5 ถุงมันกัดแคบหมูแตกหมดทุกถุงเลยค่ะคุณผู้ชม มันดื้อมาก โคมไฟมันก็ปัดลงจากโต๊ะแตก เข็มนาฬิกามันก็ตัดแตะกัดพังหมด แพนเตอร์พอแล้วหยุดหยุดได้แล้วเดี๋ยวจะเอายาหม่องทาให้หมดบ้านเลย เดี๋ยวคอยดูนะ จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้าใจไหมดูสิ อีแพนเตอร์ ไปละ